ให้เช่าชุดไหมยังไม่จบนะให้เช่าเครื่องใช้ไฟฟ้าละให้เช่าเฟอร์นิเจอร์ละเฮ้ยเดี๋ยวนี้ที่ญี่ปุ่นมันมีธุรกิจอันหนึ่งกำลังเป็นที่นิยมมากเลยฮะให้เช่าชุดเช่าชุดอะไรฮะชุดใส่อะชุดใส่ปกตินี่แหละคนญี่ปุ่นนี่ก็ช่างคิดนะเขาก็จับกลุ่มพวกนักท่องเที่ยวที่นะที่เดินทางแบบเนี้ยคนเดินทางกันเยอะใช่ไหมไปท่องเที่ยวเยอะหลังจากพ้นโควิดเนี่ยปัญหาหนึ่งของนักท่องเที่ยวก็คือเรื่องกระเป๋าเดินทางนะแบบโอ้โหต้องมีสัมภาระอะไรมากมายโดยเฉพาะที่จำเป็นอย่างยิ่งก็คือชุดใช่ไหมชุดที่จะใช้ใส่ในการท่องเที่ยวเนี่ยคนญี่ปุ่นก็อุตส่าห์คิดนะบอกเฮ้ยคุณมาตัวเปล่าแล้วมาเป็นลูกค้าเขาให้เช่าชุดที่เที่ยวในญี่ปุ่นก็จะเตรียมให้เลยตอนสมัครเช่าก็แบบจะมีขนาดตัวไซส์ S M L อะไรแล้วก็จะมีเตรียมชุดให้เลยคุณมาอยู่ญี่ปุ่นกี่วันอะไรแบบเนี้ย7วันเช่าชั้นกี่เยนกี่เยนว่ากันไปแล้วก็ส่งชุดมาเลยฮะไปเที่ยวนี้ชุดเสื้อยืดกางเกง3ส่วนกางเกงยีนอะไรนะที่คนนิยมมากเพราะอะไรเพราะระหว่างเดินทางก็ไม่ต้องเสียน้ำหนักกระเป๋าได้ขนชุดของตัวเองไปไปปุ๊บก็ใช้ชุดของญี่ปุ่นแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะเฮ้ยมันเท่ากับเหมือนเรามีชุดใหม่ใส่อยู่ตลอดทุกวันน่ะเราก็เชื่อว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ดูแลเรื่องของสุขอนามัยดีนะว่าชุดที่เข้ามาให้เช่าเนี่ยก็เป็นชุดเก่าจริงคนอื่นใช้มาหลายมือจริงแต่เขาก็มีการซักมีการฟอกมีการฆ่าเชื้ออย่างปลอดภัยไอ้คนที่เช่าก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ต้องซื้อชุดใหม่ๆมาเที่ยวเนี่ยโอ้นอกจากมาเที่ยวสถานที่ใหม่ๆยังได้ใส่ชุดใหม่ๆแถมอะไรครับที่สำคัญมากบอกว่า พวกผู้หญิงน่าจะชอบกันหมดแหละคืออะไรไม่ต้องซัก <laughs> พอเราใช้เสร็จพอเราจะกลับประเทศแล้วก็แพ็คแล้วก็คืนเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องซักแล้วก็บินตัวเปล่ากลับประเทศนะครับผมเอ้ยเมืองไทยไม่เลวนะลองดูนะลองจัดดูนะฝรั่งเดินทางมาแบบนี้เอ้ยไม่ต้องขนชุดมาสามารถมีธุรกิจให้เช่าชุดในใช้เที่ยวประเทศไทยได้เลยเราก็เลือกชุดที่มันเหมาะนะอาจจะเป็นสไตล์ไทยๆเสื้อคอกระเช้าสบายแบบใส่เป็นคอสตูมไปเลยผ้าขาวม้าอะไรแบบอย่างนั้นนะครับผมเป็นไอเดียที่มาฝากอีกคลิปหนึ่งครับ